สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่าวันนี้เราจะมาสปอยเรื่อง No Mercy ไร้เมตตา เรื่องราวของนักเรียนสาวที่เป็นออทิสติก เธอชอบโดนแกล้งอยู่บ่อยครั้ง และหนักถึงขั้นหลอกไปขาย จนวันหนึ่งพี่สาวของเธอที่เพิ่งออกจากคุกตามมาเอาคืนให้กับน้องสาว เธอจะช่วยน้องเธอได้ไหม เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่หญิงสาวคนนี้ เธอชื่อว่าอึนอา วันนี้เธอถูกปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำ หลังจากนั้นอึนอาก็ได้กลับมาที่บ้านของเธอ พออึนอามาถึง อึนฮเยน้องสาวของเธอ ก็พุ่งมากอดเธอด้วยความคิดถึง ซึ่งอึนฮเยน้องสาวของเธอนั้น เป็นเด็กสาวที่ไม่ค่อยทันโลก สติไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ หรือเรียกได้ว่าเป็นออทิสติก อึนอาเอากิฟที่เธอซื้อมาให้กับอึนฮเยเอาไว้ กลางดึกอึนฮเยขอหยุดเรียนในวันพรุ่งนี้ แต่อึนอาอยากให้น้องตั้งใจเรียนจะได้มีอนาคตที่ดี เช้าวันต่อมาอึนฮเยออกไปเรียน เธอเขียนโน้ตให้อึนอาเอาไว้ ว่าให้อยู่กับเธอไม่ให้หนีไปไหนอีก และเธอยังได้ให้รองเท้าส้นสูงกับเดรสสีแดงแป๊ดที่เธอเก็บเงินตั้งใจซื้อไว้ให้อึนอาอีกด้วย ตัดมาที่โรงเรียนอึนฮเยโดนแก๊งพวกเด็กเวรพากันเข้ามาหาเรื่อง และกลั่นแกล้งเธอ ซึ่งอึนฮเยจะโดนแบบนี้เป็นประจำ พวกมันเข้ามาชวนให้อึนฮเยไปด้วยกัน แต่อึนฮเยก็ขอไว้เพราะเธออยากกลับบ้านไปหาพี่สาว พวกเด็กเวรก็ไม่สนใจบังคับให้อึนฮเยไปด้วย ทางด้านอึนอาเธอกลับมาสมัครงานที่เก่าของเธอ ในตำแหน่งรักษาความปลอดภัย และสาเหตุที่เธอติดคุกไปนั้น ก็เพราะว่าเธอเข้าไปช่วยคนจากคนบ้าที่ถืออาวุธ เหตุการณ์ก็เลยดันเกินเลย เธอโดนจับไปเพราะทำเกินกว่าเหตุ แต่คนก่อเหตุกลับติดคุกแค่ 6 เดือน เธอกลับโดนไปถึง 18 เดือน และดูเหมือนว่าบริษัทจะไม่รับอึนอาเข้าทำงาน กลับมาที่อึนฮเย เธอถูกพามาที่ร้านนั่งดื่ม ซึ่งในวงนั้นก็มีสาวผมสั้นที่โดนบังคับมาเหมือนกับอึนฮเยเหมือนกัน เธอคอยมารับใช้ให้กับพวกเด็กเวร ระหว่างนั้นเองอึนอาก็โทรเข้ามาหาอึนฮเยเพราะเห็นน้องยังไม่กลับบ้าน แต่กลับโดนพวกนั้นแย่งมือถือไป และสั่งให้อึนฮเยเอาชุดออก พร้อมกับแชะวิดีโอเอาไว้ หลังจากนั้นพวกเด็กเวรก็พาอึนฮเยมาหากลุ่มผู้ชายกลุ่มหนึ่ง ระหว่างนั้นอึนอาก็โทรเข้ามาอีกครั้ง ชายเสื้อเขียวก็บอกให้อึนฮเยโกหกไปว่าจะถึงบ้านแล้ว อึนฮเยที่กลัวมากก็เลยต้องยอมทำตาม และที่เด็กเวรพาอึนฮเยมาหาชายกลุ่มนี้เพราะพวกมันจะบังคับให้อึนฮเยไปขายเพื่อแบล็กเมลพวกผู้ชายแก่ๆ โดยการเข้าไปในห้อง และแกล้งขอเข้าห้องน้ำเพื่อเรียกให้พวกมันเข้าไปยำชายแก่ เพื่อที่จะขู่เอาเงิน อึนฮเยทำแบบนี้วนไปวนมาอยู่ 2-3 คน ตัดมาที่อึนอา เธอมายืนรอน้องอย่างใจจดใจจ่อ แต่รอเท่าไหร่อึนฮเยก็ไม่กลับมาสักที เธอเลยออกตามหาทั้งคืนแต่ก็ไม่เจอ เช้าวันต่อมาอึนอามาที่โรงเรียน พร้อมกับใส่ชุดและรองเท้าที่อึนฮเยซื้อไว้ให้ อึนอามายืนมองหาอึนฮเยที่ห้องเรียนแต่ก็ไม่เจอเลย เธอเลยมาถามกับครู นอกจากจะไม่ได้คำตอบแล้วยังโดนครูว่าอีกด้วย ว่าไม่ควรส่งอึนฮเยมาเรียนโรงเรียนปกติแบบนี้ แถมอึนอาก็ไม่มีเวลาดูแลน้องด้วย หลังจากนั้นระหว่างที่อึนอากำลังจะกลับก็มีนักเรียนสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเธอ พร้อมกับเอาคลิปให้ดู เป็นคลิปที่อึนฮเยถูกพวกเด็กเวรให้เอาชุดออกและโดนแกล้ง อึนอาเห็นแบบนั้นก็โกรธตัวสั่น หลังจากนั้นอึนอามายืนอยู่ในห้องน้ำเพื่อรอเจอพวกเด็กเวรที่กำลังเปลี่ยนชุดกันอยู่ อึนอาถามหาน้องสาวของเธอทันที แต่มันก็กวนประสาทใส่จนอึนอาทนไม่ไหวจัดการแม่ไม้มวยไทยไปหนึ่งชุดพวกเด็กเวรก็เลยยอมพามาหาผู้ชายกลุ่มนั้นอึนอาเจอหนึ่งในกลุ่มชายพวกนั้นเธอเลยเข้าไปซัดแบบไม่สนว่าจะยิงหรือชายจนสุดท้ายมันก็สู้อึนอาไม่ได้เลยต้องยอมเล่าให้ฟังว่าเอาอึนฮเยมาทำอะไรทางด้านอึนฮเยเธอรับแขกมาเรื่อยๆจนถึงคนสุดท้ายที่เป็นมาเฟียเขาชื่อว่าซังมันพออึนฮเยเรียกพวกผู้ชายเข้ามาซังมันก็ไม่ได้กลัวเลยแม้แต่นิดเดียวแถมยังเอาอาวุธสวบขาตัวเองโชว์ไปหนึ่งทีและขู่กลับว่าให้หาเงินมาให้เขาแทนและจับตัวอึนฮเยไปด้วยตัดมาที่อึนอาเธอโทรไปแจ้งความว่าน้องสาวของเธอถูกลักพาตัวแต่ตำรวจก็บอกแค่ว่าน้องเธออาจจะแค่หนีไปเองและถ้าจะแจ้งความต้องทำหลายขั้นตอนมากอึนอาก็เลยต้องวางสายไปทางด้านอึนฮเยเธอถูกซังมันมาส่งให้กับร้านขายบริการเพื่อแลกกับเงินและอาวุธหนึ่งกระบอกอึนฮเยที่ต้องมาทำงานที่นี่เธอก็ขอร้องกลับบ้านจนโดนคนดูแลซัดหน้าไม่หยุดกลับมาที่อึนอาเธอตามหาจนเจอบริษัทปล่อยเงินกู้ของซังมันตามนามบัตรที่เธอได้มาคนดูแลบริษัทออกมาเปิดประตูและก็บอกกับอึนอาว่าเขาไม่รู้จักซังมันสุดท้ายพอโดนอึนอาซัดไปหนึ่งชุดก็เลยยอมบอกว่าเขาเป็นแค่คนที่ถูกจ้างมาดูแลไม่มี contact ติดต่อซังมันส่วนตัวทางด้านอึนฮเยเธอโดนเจ้าของร้านเข้ามาโซเดมาคอมแต่เธอก็ไม่ยอมงับกระปูของเจ้าของร้านไปทันทีจนเจ้าของร้านรีบโทรไปหาซังมันเพื่อขอเงินกับอาวุธคืนและให้เอาตัวอึนฮเยกลับไปกลับมาที่อึนนาเธอตามสืบจนเจอรถของซังมันเธอจอดรอให้ซังมันออกมาทั้งคืนจนเช้าพอซังมันขับรถออกไปอึนอาก็โทรเข้าไปหาซังมันทันทีถามหาว่าน้องสาวเธออยู่ไหนแต่ซังมันมันก็กวนประสาทกลับอึนอาเลยหมั่นไส้ชนเข้าไปที่ท้ายรถพร้อมกับเดินเข้าไปเอาที่ช็อตไฟฟ้าช็อตซังมันจนซังมันสลบไปพอตื่นขึ้นมาอึนแอก็เอาเชือกรัดซังมันเอาไว้บอกให้ซังมันพาไปหาน้องของเธอซังมันก็เลยว่าอึนฮเยไม่ได้อยู่กับเขาแล้วพร้อมกับขับรถพุ่งเข้าไปที่ข้างทางจนชน barrier กระจุยกระจายทั้งคู่ก็เลยสู้กันอึนอาเกือบจะแย่แต่โชคดีที่เธอสู้กลับจนชนะและซังมันก็สลบไปอึนอาหยิบมือถือของซังมันขึ้นมาเพื่อโทรหาเจ้าของร้านและหลอกว่าเธอคือพนักงานของซังมันเจ้าของร้านก็ตอบกลับมาว่าเขาคุยกับซังมันเรียบร้อยแล้วว่าจะพาอึนฮเยไปส่งต่ออึนอาพยายามถามว่าไปที่ไหนแต่เจ้าของร้านก็ไม่ยอมบอกและวางสายไปจนสุดท้ายอึนอาหาจนเจอร้านอึนอาเข้าไปถึงก็เห็นกิ๊บที่เธอซื้อให้น้องสาวติดอยู่บนหัวของคนดูแลสาวๆอึนอาก็เลยจัดการโบกไปหนึ่งป้าอึนอาเข้าไปหาเจ้าของร้านแต่ก็ได้คำตอบมาว่าส่งอึนฮเยไปที่อื่นแล้วแต่ไม่ยอมบอกว่าที่ไหนอึนอาโมโหเลยเข้าไปซัดจนเจ้าของร้านยอมพูดแล้วให้คนดูแลเล่าให้ฟังคนดูแลบอกว่าเธอให้อึนฮเยโทรหาใครก็ได้เพื่อมาจ่ายค่าตัวแต่อึนฮเยโทรเข้าโทรศัพท์บ้านเลยไม่มีใครรับสายอึนฮเยเลยโทรไปอีกที่หนึ่งปลายสายเป็นป้ากับลุงและหลังจากนั้นก็มีชายใส่สูทเอาเงินเข้ามาจ่ายให้แทนและรับตัวอึนฮเยไปอึนอาเลยขอเบอร์ชายคนนั้นแต่เธอโทรเท่าไหร่ก็โทรไม่ติดตัดมาที่อึนฮเยเธอนั่งรถมากับชายใส่สูทเขาชื่อว่าฮันระหว่างที่เธอหลับอยู่นั้นฮันก็ลงไปซื้อของและอึนฮเยก็ลืมตาขึ้นมาเธอแกล้งหลับนั่นเองอึนฮเยรีบหนีขึ้นรถบัสไปแต่ฮันก็ตามตัวจนเจอและพาเธอกลับไปที่รถสักพักก็มีสายโทรเข้ามาหาฮันปลายสายก็คือพักนักการเมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นนักการเมืองที่เลวมากๆนักการเมืองพักบอกให้ฮันพาอินฮเยไปส่งที่ไซต์ก่อสร้างทางด้านอึนอาเธอยังคงตามหาอึนฮเย โดยการจับซังมันขังไว้ที่ท้ายรถแต่ซังมันมันก็โวยวายไม่หยุดเธอหมั่นไส้เลยปิดฝากระโปรงรถใส่แขนซังมันไปสองป้าและปล่อยให้ซังมันทิ้งไว้ตรงนั้นกลับมาที่ฮันเขาบอกอึนฮเยว่าไม่น่าโทรมาเลยไปซ่อนตัวก็ดีอยู่แล้วและฮันก็นึกถึงวันที่เขาโดนนักการเมืองพรรคจัดการพอตามไปจับตัวอึนอามาไม่ได้ก็เลยต้องตามจับตัวอึนฮเยแทนตัดมาที่อึนอาเธอมาที่ร้านขายของตามที่คนดูแลสาวๆบอกมาถึงอึนอาก็ถามหาน้องกับป้าคนขายป้าบอกว่าเธอเคยเห็นอึนฮเยเพราะว่าอึนฮเยมาที่นี่บ่อยแต่ช่วงนี้ไม่เห็นแล้วให้ไปถามลุงดูลุงที่ได้ยินชื่ออึนฮเยก็เลิ่กลั่กและสารภาพว่าเมื่อก่อนเขาให้อึนฮเยหยิบขนมที่ร้านไปแบบไม่อั้นเพื่อแลกกับการโซเดมาคอมอึนอาฟังจบก็โกรธมากซัดลุงจนน่วมและลุงก็บอกอีกว่าเขากลัวอึนฮเยจะแบล็กเมลเลยโทรหาตากล้องจากร้านสตูดิโอเพื่อให้ช่วยเป็นตากล้องที่ชอบถ่ายรูปนักเรียนสาวๆก่อนหน้านี้ลุงไปคุยกับตากล้องไว้ว่าเขาโซเดมาคอมอึนฮเยแล้วตากล้องก็เลยอยากลองบ้างอึนอาก็ไม่รอช้าไปที่สตูดิโอและจัดการกับตากล้องทันทีตากล้องเลยเล่าต่อว่าคนที่เขาไปเล่าเรื่องอึนฮเยให้ฟังต่อและทำบ้างเป็นคนต่อไปก็คือช่างซ่อมรถอึนอาก็เลยตามไปจัดการช่างซ่อมรถถึงที่อู่ช่างซ่อมรถก็พูดถึงนักการเมืองพรรคนักการเมืองพรรคมาซ่อมรถที่ร้านและเจอกกน.หล่นอยู่เลยถามช่างซ่อมรถพอรู้เรื่องก็เลยอยากได้บ้างก็เลยให้คนไปหลอกอึนฮเยมาอึนอาที่ได้ยินชื่อนี้ก็รู้ทันทีเพราะก่อนหน้านี้นักการเมืองพรรคจะโซเดมาคอมอึนฮเยแต่เธอก็เข้าไปช่วยเพราะว่าเธอเห็นน้องท่าทางแปลกๆเธอเลยตามดูจนเห็นว่านักการเมืองพรรคมารับอึนฮเยที่โรงเรียนเธอตามไปช่วยน้องจนทำลายนักการเมืองพรรคเธอก็เลยโดนโกรธแค้นเรื่องย้อนกลับไปตอนที่คนดูแลให้อึนฮเยโทรหาใครก็ได้ให้มาจ่ายค่าตัวแต่อึนฮเยติดต่ออึนอาไม่ได้เธอเลยตัดสินใจโทรหาลุงร้านขายของโดยที่คนดูแลเป็นคนคุยให้ว่าให้เอาเงินมาให้ก่อนเช้าลุงเลยโทรไปบอกตากล้องและช่างซ่อมรถว่าโดนโทรมาขู่เอาเงินที่เคยโซเดมาคอมอึนฮเยไว้ทางช่างซ่อมรถก็เลยโทรบอกนักการเมืองพรรคให้ช่วยก็เลยเป็นสาเหตุให้นักการเมืองพรรคสั่งให้ฮันไปจ่ายเงินและเอาตัวอึนฮเยมากลับมาปัจจุบันอึนอาโทรหาฮันและบอกว่าเธอจะช่วยจัดการนักการเมืองพรรคให้ฮันที่แค้นนักการเมืองพรรคอยู่แล้วเลยบอกที่อยู่ของนักการเมืองพรรคไปเธอตามจนไปเจอตัวนักการเมืองพรรคแต่ยังไม่ทันจะทำอะไรลูกกระจอกของนักการเมืองพรรคก็เข้ามาซะก่อนนักการเมืองพรรคก็เลยขับรถหนีไปส่วนลูกน้องเขาก็เอาอึนอาไม่ลงเธอหนีออกไปได้และรีบขับรถตามนักการเมืองพรรคจนนักการเมืองพรรคเสียหลักลงข้างทางนักการเมืองพรรคก็เลยรีบโทรหาฮันให้ส่งคนมาช่วยฮันเลยบอกให้นักการเมืองพรรคขับรถไปที่ที่หนึ่งและฮันก็รีบโทรบอกสถานที่กับอึนอาแต่อยู่ๆนักการเมืองพรรคก็เกิดไม่ไว้ใจฮันขึ้นมาเลยสั่งให้ลูกน้องอีกกลุ่มไปตามจัดการฮันซะอึนอาที่มาตามที่ฮันบอกโดนรถของลูกน้องนักการเมืองพรรคพุ่งชนเข้าอย่างแรงส่วนฮันก็โดนจับตัวมาและนักการเมืองพรรคก็จัดการจนตุยทางด้านอึนอาถึงจะโดนชนอย่างแรงแต่เธอก็ไม่เป็นอะไรเลยเธอบุกเข้ามาที่รังของนักการเมืองพรรคสู้กับลูกน้องเป็นสิบเธอใช้อาวุธที่เอามาจากซังมันมาด้วยเธอใช้มันรัวๆจนลูกหมดเธอเลยสู้ด้วยมือเปล่าแต่เป็นสิบก็สู้เธอไม่ได้เธอสู้จนเข้ามาถึงตัวของนักการเมืองพรรคและเธอก็โดนนักการเมืองพรรคสวบที่คอแต่เธอก็คือสู้จนชนะเธอใช้หมัดที่มีเหล็กอยู่ปลายหมัดรัวใส่จนนักการเมืองพรรคตุยไปเธอตามหาจนได้เจอตัวของอึนฮเยและรีบพาตัวน้องกลับบ้านจบลงไปแล้วสำหรับ No Mercy ไร้เมตตา